นะครับว้าเป็นไงครับ
ว้านี่อะไรกล้วยน้ำว้า ว้าที่ทางเหนือใช่ไหมฮะ
สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับพบกับสรรหามาให้ดู nai phon อีกข่าวหนึ่ง นะครับก็ขอบคุณแหล่งข่าว ผู้จัดการออนไลน์ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ สรรหามาให้ดู nai phon ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผม ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ข่าวนี้ ก็กระพือ ไปเกือบทุกสื่อ นะครับผมไปเกือบทุกสื่อ ไม่ว่าจะเป็นสื่อหลัก คือสื่อทีวี หรือไม่ก็ สื่อออนไลน์ในโลกโซเชียล ท่านก็จะปรากฏข่าวนี้ นะพอสมควรนะครับเปิดหน้าจอ YouTube ขึ้นมานี่หรือว่าเปิด Google ขึ้นมานี่เห็นเลยนะครับ การข่าวชี้ปั่นกระแสกระพือข่าว ว้านะครับ รุกตั้งฐานล้ำเขตแดนไทย พื้นที่เป้าหมายพม่าเคยรุกถล่มดอยไตแลง แม่ฮ่องสอนพิษณุโลกกองทัพภาคที่3แจ้งสถานการณ์ชายแดนแม่ฮ่องสอนยังปกตินะครับหลังบางสื่อกระพือข่าวว้านะครับ ว้าแดงนั่นนะครับรุกตั้งฐานที่มั่นล้ำเขตแดนไทย ยังไม่มีการสำรวจและปักปันเขตแดนเผยพื้นที่ที่เกิดเหตุพม่าเคยพยายามรุก ถล่มดอยไตแลง กลุ่มเจ้ายอดศึกแต่ไม่สำเร็จนะครับกรณีมีการนำเสนอข่าวสถานการณ์ชายแดนไทยกับเพื่อนบ้าน ด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่ในภาวะ ตึงเครียด โดยระบุว่าทางการไทยหรือทหารไทย ในฐานที่มั่นพื้นที่รอยต่อระหว่าง อำเภอปางมะผ้าถึงอำเภอปาย แจ้งเตือนให้กองกำลังของสหรัฐว้า ถอนกำลังออกจากพื้นที่ของไทย แต่ไม่ได้รับการตอบสนองและมีแนวโน้มว่าจะเกิดการปะทะกันนั้น แหล่งข่าวระดับสูงฝ่ายทหารของไทยยืนยันว่า ข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะครับ ขณะนี้ไม่พบความเคลื่อนไหวของชนกลุ่มน้อยตามแนวชายแดนไทยตามข่าวทุกอย่างยังคงเป็นไปอย่างปกติ เชื่อว่า เสนอข่าวเพื่อปลุกกระแสเพราะ เป็นช่วงที่ใกล้กับการเตรียมจัดงานครบรอบวันปีใหม่ของกองกำลังไทยใหญ่ในรัฐฉาน หรือฐานที่มั่นดอยไตแลงที่มีพลเอกเจ้ายอดศักดิ์เป็นผู้นำ ในพื้นที่ฝั่งตรงข้ามกับอำเภอปางมะผ้า ในวันที่ 1 ธันวาคม 2567 หรือตรงกับวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งกองกำลังทหารสิงหนาถ แม่ฮ่องสอนและฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ได้จับตาดูความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้อยู่อย่างใกล้ชิด ขณะที่กองทัพบกและรัฐบาลไทยก็ได้ประสานไปยังทางเมียนมา หารือถึงกรณีที่เกิดขึ้นต่อไปแล้วอย่างไรก็ตาม เดิมนั้นราวปี 2545 กองกำลังของทางการเมืองเมียนมาเคยสนธิกำลังปราบปราม ชนกลุ่มน้อยกลุ่มต่างๆอย่างหนัก โดยเฉพาะที่ฐานที่มั่นดอยไตแลง ของเจ้ายอดศักดิ์ โดยใช้ทั้งกำลังทหารและอาวุธหนัก โจมตีกองกำลังไทยใหญ่ ที่มีสมรภูมิที่อยู่สูงกว่า แต่การโอบล้อมโจมตีครั้งนั้นไม่สามารถทำได้ เพราะเส้นทางที่เข้าตีไทยใหญ่ จะต้องอ้อมเส้นทางเข้ามาในเขตไทย ทำให้การขึ้นตีฐานที่ดอยไตแลง ล้มเหลวและเกิดความสูญเสียอย่างมาก กระทั่งล่าสุดมีการนำเสนอข่าวว่า ทางการไทยให้กองกำลังว้าถอนกำลังออกจากพื้นที่ทับซ้อน ที่เคยเป็นที่ตั้งของขุนสาเดิมออกไป แต่ทางกองกำลังของว้า ไม่ปฏิบัติตามและมีท่าทีตึงเครียดและอาจนำไปสู่การปะทะกับทหารไทย ยิ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะศักยภาพหรือแสนยานุภาพ ของชนกลุ่มน้อยแตกต่างกับกำลังของทหารไทยอย่างมากล่าสุดวันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 พลเอกรุ่งคุณมหาปัญญาวงศ์ โฆษกกองทัพภาคที่ 3 ชี้แจงกับสื่อมวลชนถึงสถานการณ์ชายแดนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดแม่ฮ่องสอนว่ากองทัพภาคที่ 3 ได้ปฏิบัติตามขอบเขตอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายปฏิบัติการตามพันธกิจของกองทัพบกใช้กลไกความร่วมมือที่มีอยู่ในทุกระดับคือคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่น ได้แก่คณะกรรมการ TBC นะเอาตัวย่อมานะครับผม แม่ฮ่องสอน รอยก่อและคณะกรรมการ TBC แม่สายท่าขี้เหล็ก และคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค หรือ RBC กองทัพภาคที่ 3 สำนักปฏิบัติการพิเศษที่ 4 กองทัพเมียนมา คณะกรรมการระดับสูง กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพเมียนมา การแก้ไขปัญหาจะเริ่มจากเบาไปหาหนัก โดยการพูดคุยกับทุกกลุ่ม ทุกฝ่ายเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งร่วมกัน ให้ปัญหายุติโดยเร็วกรณีเส้นเขตแดนระหว่างไทยเมียนมาตั้งแต่จังหวัดเชียงรายถึงจังหวัดระนอง รวมทั้งพื้นที่ทางทะเล ยังไม่สามารถปักปันเขตแดนร่วมกันได้ครบทุกพื้นที่ บริเวณที่ปรากฏต่อสื่อมวลชนดังกล่าวยังไม่มีการสำรวจนะครับและปักปันเขตแดนทั้งนี้ กองทัพภาคที่ 3ได้ดำเนินการตามขั้นตอนทุกระดับแล้ว ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนการเจรจาระหว่างรัฐต่อรัฐนะครับแต่ยืนยันว่าสถานการณ์ชายแดนเชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอนอยู่ในภาวะปกตินะครับไม่ได้มีอะไรผิดปกติ สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัย รวมทั้งความสัมพันธ์ตามแนวชายแดนยังคงอยู่ในระดับที่ดีต่อกัน กองทัพภาคที่ 3ส่วนงาน เกี่ยวกับ ความมั่นคงของประเทศก็ออกมาชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงนะครับที่ไปกระพือข่าว นะครับผม ครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมติชมคอมเมนต์มาพูดคุยกับสรรหามาให้ดู nai phon ได้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชม พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ว้านี่อะไรกล้วยน้ำว้า ว้าที่ทางเหนือใช่ไหมฮะ ก็ไม่มีอะไรนะครับความจริงขนาดนี้สถานการณ์ก็สงบปกติ นะครับ ได้สอบถามทางผบ.ทบ.ทาง แม่ทัพภาคที่3แล้ว เรากับว้าก็อยู่ด้วยกันมาตรงนี้ตามเขตแดนที่เรานั่นอยู่ ที่เราตกลงกันเรามีการตกลงพื้นที่ว่าอยู่ตรงไหนยังไงนะครับแล้วก็ สามารถที่จะดูแลตรงนี้ได้อย่างดีความสัมพันธ์ในการพูดคุยกันก็ไม่มีปัญหา การรบกันอะไรกันตรงนี้ไม่มีปัญหาไม่เคยมีการรบนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าข่าวออกมายังไงนะครับ เราก็ระมัดระวังเรื่องนี้เป็นเซนซิทีฟนะครับเรื่องชายแดนทุกที่เป็นเซนซิทีฟเป็นเรื่องอ่อนไหวเพราะนั้นเราก็ปฏิบัติกันโดยยึดถือหลักว่าหนึ่งไม่รุกล้ำอธิปไตยเราเข้ามาสองอยู่ร่วมกันอย่างสันติแล้วก็หลายปัญหาที่เกิดขึ้นก็พูดคุยกันได้เรื่องนี้ชีวิต ของคนตรงนั้นยังปกติเหมือนเดิมไม่มีการเคลื่อน สำหรับกองทัพไทยก็มีจริงๆในฐานะเราเส้นรับผิดชอบดูชายแดนเราก็มีความพร้อมอย่างเต็มที่นะครับ ไม่มีใครที่สามารถรุกรานเราได้เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเราปกป้องตัวของประเทศเราเองอยู่แล้วแต่ว่าการอยู่กันระหว่างชายแดนของสองประเทศเนี่ยมันเป็นธรรมดาทั้งสองฝ่ายก็ต้องยึดถือจุดของตัวเองแต่ว่าความสัมพันธ์ที่ใช้ความเป็นมิตรความเป็นเพื่อนความเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาได้ดีอยู่แล้ว
ข่าวที่ออกมาเนี่ยเรามองว่ามีคนที่ได้ผลประโยชน์หรือว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไร
มันก็คงเป็นไปได้หน่อยคือหนึ่งมีคนที่มีจุดมุ่งหมายเป้าหมายมุ่งหวังได้หรือมันอาจจะเกิดจากความคลาดเคลื่อนที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับแล้วก็พูดออกมาไปเรื่อยเปื่อยก็ได้นะครับแต่ว่าก็ ก็ถ้าเรามีโอกาสเรารับรู้ได้เราก็จะได้แก้ไขปัญหาได้ตั้งแต่ต้นแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่น่ากังวลใจขนาดที่ต้องไปหาผู้ ปล่อยข่าวหรือเป็นข่าวจากอะไรมันเป็นได้หลายสาเหตุ
ตกลงกำลังว้าได้ยังอยู่ในเขตไทยหรือว่ายังอยู่ในแนวตะเข็บชายแดน
อยู่ในแนวตะเข็บชายแดนที่ตกลงกันว่าใครอยู่ตรงไหนแล้วก็ดำเนินการตามนั้นมาเป็น10 ปีแล้ว
แต่ไม่ได้มีการผลักดันกันที่กล่าว
ก็ไม่ถ้าไม่เคลื่อนเข้ามามันก็ไม่ต้องผลักดันถ้ามันอยู่ในที่ที่ตกลงกันไว้ได้แล้วมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
หลายคนก็กังวลออกมาครับว่าไทยอาจจะเสี่ยงเสียดินแดนนะครับมีคนออกมาพูดแบบ
โอ้ย วันนี้พูดเรื่องทุกเรื่องเป็นเรื่องเสียดินแดนหมดนะฮะไม่มีคนไหนไม่มีทหารคนไหนไม่มีคนไทยคนไหนที่เขาไม่รักชาติหรอกครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปห่วงเรื่องนั้นแต่ว่าเราอยู่กันอย่างสันติเพราะนั้นมีอะไรเราก็พยายามจะใช้การพูดคุย อย่ากังวลเลยครับยืนยันมั่นในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยไม่มีทาง ที่เราจะไปยินยอมให้เส้นแดนเราแม้แต่ตารางนิ้วเดียวไปอยู่ที่ไหน